ณ ท้องทุ่งสกลนคร อันอุดมสมบูรณ์ที่โอบล้อมด้วยขุนเขาเขียวขจี ตั้งอยู่วัดป่าแก้วชุมพล อันเป็นสถานปฏิบัติธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ที่ซึ่งกาลเวลาดูเหมือนจะหยุดนิ่ง เพื่อเชิดชูบารมีแห่งพระผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ พระผู้เป็นที่รักและศรัทธาของสาธุชนทั่วสารทิศ หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท หลวงปู่มิใช่เพียงพระเกจิชื่อดังแห่งยุค แต่ท่านคือบุรุษผู้ซึ่งเส้นทางแห่งชีวิต ถูกถักทอด้วยกุศลกรรมอันยิ่งใหญ่ ตั้งแต่เยาว์วัย ท่านได้ถวายตนแด่พระพุทธศาสนาอย่างแน่วแน่ สั่งสมบุญบารมี ผ่านวัตรปฏิบัติอันเคร่งครัด ณ วัดป่าแห่งนี้ ท่านไม่ได้มุ่งหวังเพียงการสร้างความเลื่อมใสส่วนบุคคล หากแต่ภารกิจอันลับเร้นที่ท่านแบกรับ คือการสร้างบารมีเพื่อพระพุทธศาสนาและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ณ ดินแดนแห่งนี้ ป่าไม้ยังคงรกทึบ ชีวิตผู้คนส่วนใหญ่ยังคงยากแค้น วัดวาอารามหลายแห่งทรุดโทรม หลวงปู่เล็งเห็นถึงความจำเป็นในการฟื้นฟูจิตใจของผู้คน และส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้อย่างรากลึก ท่านจึงเริ่มภารกิจลับของท่าน เรื่องเล่าขานถึงปาฏิหาริย์หลายครั้งที่เกิดขึ้นรอบกายหลวงปู่ แต่แท้จริงแล้ว ปาฏิหาริย์เหล่านั้นล้วนเกิดจากวัตรปฏิบัติอันประกอบด้วยความเพียร ความเมตตา และการเสียสละของท่าน มีอยู่คราวหนึ่ง ที่วัดป่าแก้วชุมพล ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอย่างหนักในช่วงฤดูแล้ง ชาวบ้านเดือดร้อนทั่วหน้า หลวงปู่ได้นำพระลูกวัดและญาติโยมไปช่วยกันขุดบ่อน้ำกลางป่า แม้แดดจะแผดเผาเพียงใด ท่านไม่เคยย่อท้อ ท่านลงมือขุดด้วยตนเอง พร้อมภาวนาไม่หยุดหย่อน จนในที่สุด เมื่อน้ำที่รอคอยก็ผุดขึ้นมาใสสะอาดราวกับทิพย์ธารา ชาวบ้านต่างพากันปลาบปลื้ม และซาบซึ้งในความเมตตาของหลวงปู่ อีกครั้งที่เกิดโรคระบาดในหมู่บ้านใกล้เคียง ผู้คนล้มป่วยจำนวนมาก โรงพยาบาลก็แออัดเต็มไปด้วยผู้ป่วย หลวงปู่ได้นำยาสมุนไพรที่ท่านปลูกและปรุงขึ้นเอง ไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน พร้อมทั้งให้กำลังใจและเทศนาธรรม จนหลายคนอาการดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องนี้เล่าลือกันไปว่า ยาสมุนไพรของหลวงปู่นั้นมีพุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์ แต่แท้จริงแล้ว ยาเหล่านั้นประกอบด้วยส่วนผสมของสมุนไพรชั้นดี ที่หลวงปู่คัดสรรมาอย่างดี ประกอบกับกำลังใจที่ท่านมอบให้ผู้ป่วยทำให้พวกเขามีกำลังใจที่จะต่อสู้กับโรคร้าย นอกจากนี้ หลวงปู่ยังมุ่งมั่นในการพัฒนาวัดวาอาราม ให้เป็นสถานที่อันสงบ ร่มเย็น และเอื้อต่อการปฏิบัติธรรม ท่านได้ริเริ่มโครงการก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรม ห้องสมุด และโรงทาน เพื่อให้สาธุชนที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศได้มีที่พักพิง และศึกษาธรรมะ ทุกย่างก้าวของการพัฒนา ล้วนมาจากแรงศรัทธาและการสนับสนุนจากสาธุชนที่เลื่อมใสในตัวท่าน สิ่งที่ทำให้หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท เป็นที่เคารพสักการะมิใช่เพียงอิทธิปาฏิหาริย์ที่เล่าขาน แต่คือวัตรปฏิบัติอันเรียบง่าย งดงาม และเต็มเปี่ยมด้วยความเมตตา ท่านสอนให้ผู้คนรู้จักการให้ การแบ่งปัน และการพัฒนาตนเองผ่านการปฏิบัติธรรม ท่านเผยแพร่พระพุทธศาสนาด้วยการกระทำที่จับต้องได้ ไม่ใช่เพียงคำพูด เรื่องราวของหลวงปู่ เปรียบเสมือนแสงสว่างที่นำทางผู้คนให้หันกลับมาสู่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ ได้ตระหนักถึงคุณค่าของการทำความดี การช่วยเหลือผู้อื่น และการดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมาย การเดินทางของพระผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ เช่นหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ยังคงดำเนินต่อไป บารมีของท่านแผ่ไพศาล ดั่งแสงแห่งดวงตะวันที่ส่องสว่างนำทาชีวิตผู้คน ให้พ้นจากความทุกข์ และหันเข้าสู่หนทางแห่งความสงบ และความดีงามตลอดไป